สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
แนวทางสูตรสถิติหลักร้อยนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สูตรนี้จะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา วิธีคิดใช้หลักหมื่น หนึ่งครั้ง หลักพัน หนึ่งครั้ง หลักร้อย สามครั้ง หลักสิบ หนึ่งครั้ง สองตัวใช้หลักหน่วย หนึ่งครั้ง ทั้งหมดบวกด้วย เจ็ด หนึ่ง บวก แปด หก สาม สิบแปด บวก หก บวก เก้า บวก เจ็ด ชุดนี้บวกกันได้ สี่สิบเก้า เก้า มาหลักร้อยรอบถัดไป เก้า หก สอง แปด บวก สอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวก หก บวก ศูนย์ ตามด้วยบวก เจ็ด ชุดนี้บวกกันได้ ห้าสิบ ศูนย์ มาหลักร้อยรอบถัดไป ศูนย์ สี่ สี่ สาม บวก หก บวก ศูนย์ บวก สี่ บวก สอง บวก เจ็ด ชุดนี้บวกกันได้ ยี่สิบสอง สอง มาหลักร้อยรอบล่าสุด สอง สอง หนึ่ง แปด บวก เจ็ด สอง สาม หก บวก สอง บวก แปด บวก เจ็ด ชุดนี้บวกกันได้ สามสิบแปด แนวทางหลักร้อยเป็น แปด นะครับ แนวทางสถิติหาหลักหน่วยบนครับ ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สูตรนี้จะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา วิธีคิดใช้หลักแสน หนึ่ง ครั้ง หลักหมื่น หนึ่ง ครั้ง สองตัวใช้หลักหน่วย หนึ่ง ครั้ง ทั้งหมดบวกด้วย แปด เจ็ด บวก แปด บวก เก้า บวก แปด ผลได้เท่ากับ สามสิบสอง สอง มาหลักหน่วยรอบถัดไป เก้า หก สอง สี่ บวก สอง บวก ศูนย์ บวก แปด ผลได้เท่ากับ สิบสี่ สี่ มาหน่วยรอบถัดไป ศูนย์ สี่ สี่ ห้า บวก หก บวก สอง บวก แปด บวกกันได้ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง มาหลักหน่วยรอบล่าสุด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง บวก เจ็ด บวก แปด บวก แปด ชุดนี้บวกกันได้ ยี่สิบสี่ แนวทางรอบนี้ สี่ มาหลักหน่วยบนนะครับ